สวัสดีครับ ตอนนี้ ผมจะขับรถจาก หน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ ในเมืองลำพูน กลับไปตรงที่ร้านอิมซังสาขานิคมนะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัย ขวามือนี่นะครับ จะเป็นวัดพระธาตุหริภุญชัย อันนี้เป็นช่วง ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นขัวมุงนะครับ ขายสินค้าพื้นเมืองของที่ระลึกของฝากนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวจังหวัดลำพูนนะครับ ตอนนี้ก็จะมาถึง สี่แยกตรงสะพานท่าขามนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายออกไปนอกเมืองนะครับ ตรงไปโน่นจะไป ก็ไปทางป่าซาง ไปได้หลายทางนะครับ เลี้ยวขวาก็จะเข้าเมืองไป ตอนนี้เราพัก ข้ามสะพานท่าขามนะครับ ข้ามแม่น้ำกวงมา ก็จะออกไปทางนอกเมืองนะครับ ทางนี้ก็จะตรงไปลำปาง หรือเลี้ยวซ้ายไปเชียงใหม่ เส้นทางตรงนี้ จาก ในเมืองไปจนถึงนิคม ที่ร้านทางสาขานิคมนี่ระยะทางประมาณ10 กิโลนะครับ10 11 กิโล แต่เมื่อเช้านี้ระยะทางจะสั้นกว่านะครับ ที่เราพามา ทางด้านนี้ค่อนข้างจะ ถนนกว้าง4 เลนนะครับ คึกคักหน่อยทางเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนจะโล่งๆ แต่ปัจจุบันนี้มีร้านหมูกระทะหมูจุ่ม แล้วก็มีตลาดลำพูนจตุจักรนะครับ มีห้างสรรพสินค้า จับฟ้าเซฟมาร์ทแล้วก็มีร้านขายอะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นมามากมาย นี่นะครับ ถนนทางด้านนี้ก็จะสว่างไสวมาก ติดไฟยาวตลอดนะฮะ เดี๋ยวแวะซื้อของให้ลูกสาวแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีลูกสาวอยากกินขนมโตโรยากิ ก็จะแวะซื้อให้ที่เซเว่นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปั๊มน้ำมันปตท.มีบางจากนะครับ เดี๋ยวนี้ค่อนข้างเจริญมากครับ ข้างหน้าก็จะเห็นมี Global House สาขาลำพูน ตรงปั๊มปตท.นี่ก็จะมี เซเว่นอีเลฟเว่นติดกันเลยนะครับ ห่างกันแค่ไม่กี่สิบเมตร ตรงจุดนี้ก็จะเป็นทางแยกเลี้ยวเข้าขนส่งแล้วก็ สถานที่ราชการต่างๆของจังหวัดลำพูนนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะเซเว่นตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเดินทางกันต่อนะครับ ตรงนี้นะครับทางขวามือก็เป็นตลาดจตุจักรลำพูนนะครับ ก็เป็นตลาดขนาดใหญ่นะครับมี food court นะครับ มีกับ เครือสหพัฒน์นะครับ ศูนย์อุตสาหกรรม นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นห้างแจ่มฟ้าเซฟมาร์ทนะครับซ้ายมือ ทางด้านหน้าที่เราเห็นนี่เห็นป้ายทางแยกเยอะๆทางขวานี่ก็จะเลี้ยวไปป่าซางนะครับ เป็นสายอ้อมเมือง ไปอำเภอป่าซาง ไปบ้านโฮ่งไปลีอะไรได้นะครับตอนนี้ นี่นะครับตรงนี้จะเป็นทางต่างระดับเพิ่งสร้างเสร็จใหม่เมื่อตอน ประมาณต้นปีนะครับ ก็เป็นทางต่างระดับยกข้าม ทางรถไฟนะครับ ช่วงเช้ากับตอนเย็นนี้รถตรงนี้จะค่อนข้างเยอะ รถจะติดยาวมากก็เลยทำทางต่างระดับขึ้นมา ช่วยในการจราจรไม่ให้รถติดนะครับ ตรงไปเป็น ทางไปอำเภอแม่ทาไปจังหวัดลำปางนะครับ เลี้ยวซ้ายนี่ก็จะไป ทางเชียงใหม่ จะเลี้ยวเข้าสู่ถนนซูเปอร์ไฮเวย์นะครับ ตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามาสู่ ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์แล้วนะครับ จากลำพูนไปเชียงใหม่ ขับรถถ้ารถโล่งๆไม่การจราจรไม่ติดขัดก็ขับจากตรงนี้ไปประมาณสัก20 นาทีครับ ไปถึงเชียงใหม่แล้ว20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงครับ ไม่เกินนี้ถ้าขับอยู่ในความเร็วประมาณ90นะครับ ถนนช่วงนี้จะกว้างนะครับเป็นข้างนี้จะเป็น3 เลนนะครับ ต้องขออภัยคนที่ดูด้วยนะครับพอดีรถ คันนี้ ยางค่อนข้างแก้มค่อนข้างบางหน่อยทำให้ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ ผมขับด้วยความเร็วประมาณ ตอนนี้นะครับ อาจจะดูเหมือนเร็วนะครับแต่จริงๆแล้วขับแค่80นิดๆเอง สภาพบรรยากาศนะครับ ช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่ง ฟ้ายังไม่มืดสนิทดีนะครับ พอมาถึงตรงนี้ก็จะใกล้ถึงทางแยกนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะมีสี่แยกสับปะฝ้าย เดี๋ยวเราจะชิดซ้ายออกไปนะครับ ถ้าตรงขึ้นทางต่างระดับนะครับก็จะไปเชียงใหม่ เดี๋ยวเราจะชิดซ้ายนะครับ ชิดซ้ายเพื่อไปเลี้ยวขวาใต้สะพานนะครับ กลับมาที่ แยกสัปปะฝ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งก่อนเราเคยเริ่มจากตรงนี้ไปทีหนึ่งแล้ว ตรงนี้ข้างหน้าก็จะเห็นป้ายนะครับของบิ๊กซีลำพูนนะครับ มีบิ๊กซีแมคโคร ลำพูน บิ๊กซีกับแมคโครจะอยู่ติดกันนะครับ นี่ก็จะเป็นกลุ่มพนักงานจะไปเข้ากะนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับรถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตอนสมัยผมเด็กๆผม บ้านก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ ก็สมัยก่อนจะเป็นทางสองเลนสวนกัน เวลาวิ่งขึ้นเชียงใหม่ไปลำปาง พอตรงนี้ชุมชนใหญ่ขึ้น ก็ต้องขยายถนนตามไปด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ขับรถไปอีกประมาณสัก1 กิโลนะครับ ก็จะถึง ทางแยกเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลหริภุญชัยรามนะครับ เราจะเลี้ยวขวาเข้าไปทาง ที่เขียนว่าเข้าโรงพยาบาลนะครับ ก็จะเป็นถนนเลียบคลองประปา สามารถทะลุเป็นทางลัด เข้าไปร้านได้นะครับ นี่นะครับทางเลี้ยวที่จะเข้าไปที่ร้าน สังเกตว่าข้างหน้าจะมี แว่นท็อปเจริญนะครับ อยู่ที่ปากทาง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ขวามือนี่ก็จะเป็น โรงพยาบาลหริภุญชัยรามนะครับ จะไปยูเทิร์นข้างหน้านี่แล้วเลี้ยวกลับมาเข้าโรงพยาบาล แต่โรงพยาบาลมีทางเข้าอีกด้านหน้านู่นอีกทางหนึ่ง เมื่อตอนที่เราถ่ายครั้งแรกตอนขาไปเนี่ย จะสังเกตว่าร้านจะไม่ค่อยเปิดกันนะครับ เป็นช่วงเช้า นี่เรามาประมาณทุ่มครึ่งนี่ ร้านเหล้าร้านอะไรก็จะเปิดกันเยอะนะ แต่วันนี้วันอาทิตย์ก็จะมีปิดบ้างครับ ยังไม่ได้เปิดครบทุกร้าน ตรงนี้รถค่อนข้างพลุกพล่านนะครับ เพราะว่า ถ้าเลี้ยวซ้ายไปหลังตลาดสับปะฝ้ายวันนี้จะมีตลาดนัดนะครับ คนก็จะมา จับจ่ายซื้อของกันเยอะ แยกตรงนี้จะอันตรายนิดนึงครับ ไม่มีไฟเขียวไฟแดง นี่ตรงเข้ามานะครับ เลี้ยวซ้ายจะไปหมู่บ้านฝ้ายคำแลน ตรงเข้าไปจะเป็น หมู่บ้านบ้านคอกวัวสิงห์เครื่อง แต่เราจะ ถึงร้านเราก่อนนะครับ นี่นะครับ ร้านอยู่ทางขวามือ ถ้าใครจะมาร้านนี้ก็จะเห็นห้องสี เขียวอ่อน เขียวต้องอ่อนนะครับ ตัดกับสีส้ม ป้ายจะเขียนว่าร้านอิมซังนะครับ ป้ายสีเหลืองนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ